สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโขกเขาป่าเด้อค่ะเด้อหลังจากที่เมื่อวานหอบกระตาหนีฝนมื้อนี้ก็สิมาลุ้นเบิ่งว่ามันสิมานบ่แล้วก็เฮ็ดคันถือฝนนี่อาจสิเละก็ต้องรอเฮ็ดชุดใหม่เนาะค่ะเนาะไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องสิมานบ่แต่ก็ย่างโลนเติบแล้วได้นี่กลัวสิได้เอ้ยกลัวสิได้สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยเมื่อย
นี่บ่งบอกเลยพี่น้องว่าเห็ดทาน
มื้อนี้ก็บ่ขาดหวังหยังหลายดอกค่ะพี่น้องขอให้ได้พอปนอันนี้ดอกแหลกแหกหมานเด้อค่ะเด้อหลังจากที่ย่างไปแล้ว3 กิโล <laughs>
พออีกแล้วครับ
แต่แม่นเฮ็ดบ้านก็ถึกน้ำก็เสียนี่พี่เนาะเฮ็ดผึ่งขาลายเฮ็ดหนังหัวออกแล้วตัวนี้หนังหัวหน่อย
นี่
คือว่าพี่น้องคนเพิ่นมาโขกมาปลานี่เพิ่นเห็นว่าเพิ่นก็ยังรอลุ้นน้ำสาวเจออยู่ได้ว่าสิมานหรือบ่มานคนที่เพิ่นเบิ่งเด้เฮ็ดครกเฮ็ดหนึ่งแก้วอีกแล้วแซ่บกว่าเฮ็ดขี้แกบเฮ็ดขี้แกบมันหึ่นเฮ็ดหยังเอาเบิดแหละกินได้โอ้ยงามเก็บไปเรื่อยๆเล็มไปเรื่อยๆฝนตกเมี่ยงกระไรโอ้ยโอ้ยโขกปลาบริเวณนี่ก็มีปลานี่แหละค่ะพี่น้องที่เฮ็ดออกก่อนหมู่แล้วก็เฮ็ดออกดุนำแต่ก็บอกปลาบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องโอ้ยมีอย่างไรดอกงามก็มีหลงเหลืออยู่เนาะดอกที่ออกที่หลังหมู่โอ้ยใส่ได้บ่ล่ะอู้ได้อยู่โอ้ยย่างหลายกับเมื่อยเว้ยมีเก็บอยู่แต่บ่งเดียวของจะมันสิบ่เมื่อยเมื่อยก็อดเอาโอ้ยปวกกินโอ้ยเบาแล้วแล้วก็ได้ลืมพี่น้องมื้อนี้ขอให้โชคดีเด้อค่ะเด้อ16 พฤษภามันหมานเด้อสุภูลำลำรวยๆเด้อเราเจอกับอายุ42 ปีบริบูรณ์4224 <laughs> โอ้ยผ่านหน่อยๆเนาะ เผาละเอาบ่ผู้ใดอยู่ โอ้ หยาดก็กิ่งกือก่อนนะ โอ้ยดอกซ้ำนี้ เบิ่ง โอ้ไปให้เขากิน เต็ม ก็ได้เล่มอยู่กับพี่น้อง มันก็ อันนี้แน่แหละ เมื่อยเฮ็ด โอ้ ห่วยเห็นบ่ตัวนี้ นี่ถอยไปอีกหน่อยหนึง เออนี่ มันนอนอยู่นี่ เออจะสีแค่นี้เว้ย เฮ็ดเผิงตับเต่าก็บ่ออกเนาะปีนี้มันเป็นจะไดวะ สูญพันธุ์บ่ คือแนมเห็นโอ้ยดอกเห็ด เห็ดหญ้าเห็ดแถดยังไงกลัวอยู่ ชูแวบ นี่ดอกงาม หมู่เขาคือเก็บเห็ดละโงกเห็ดไข่ เอ๊ะสงสัยเห็ดอันนี้เบิดเห็ดละโงกสิออกเนาะ อดเอาแล้วก็ได้เก็บเห็ดแสบแล้วแหละ พี่น้องเอ้ย สักวันหนึ่งต้องเป็นของเรา เฮ็ดหยังจัง ถ้าห้าจุดว่า เลาะลองเลาะลอง กระตา เออ อ๋ออันไหนก่อนนะ
อ๋อพี่น้อง ไปหาเองส่งสิบ่คือครับ
มันอันนี้คือเก่า มันหมมันสิ
แวะมาหม่องเก่านี่ล่ะพี่น้องหม่องเคยได้เคยหมานนี่ล่ะหม่องนี่หมานที่สุดแล้วพี่น้องถ้าพัดหาเห็ดมานี่
เฮ็ดบาดจ้านค่ะพี่น้อง
<laughs> ป่านี่หมานที่สุดพี่น้อง <laughs> แวะมาอุดหนุน FC แวะมาอุดหนุนแม่ค้าคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
แม่นแม่นจ้ะแม่นเอาหมดบ่ค่ะนี่
นี่
หนูเอาหมดบ่
นี่ครับ ลูกค้าก็แวะเวียนมาจอดมาซื้อกันหลายครับผม ราคาพอแพงเด้อพี่น้องเปรียบเทียบจากที่เพิ่นเอาไปขายนำตลาดนัดกับในตัวเมืองแล้วนี่ ถือว่าถูกมากครับ
เบิ่งเจ้าเก็บเห็ดแล้วก็ไปเบิ่งเจ้าเห็ดกินแรงอีก
นี่ ลูกค้าก็
สองเวลา
แวะตลอดเวลาครับผมเอาเมืองใกล้ๆพี่น้องเห็ดดอกงามๆ
เบิ่งแล้ว
แดงจึงคืง
ดูกันเลย
นี่ นี่
เฮ็ดบ่ค่ะ
ปาดเมืองนั่นพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเมืองใกล้ๆ
เฮ็ดบ่ค่ะเฮ็ด ซึ่งมันนี่50นี่ก็50จ้ะ ไปเลยดู
ดอกตูมก็มีพี่น้องแล้วแต่มักครับ
เออ
ดอกตูมดอกบานเห็ดไข่ขาวเห็ดไข่เขียว
เดี๋ยวก็เลยค่ะ 50 บาท50 บาททุกจานค่ะ
มี ให้เลือกหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่น้องขาดแน่แต่เห็ดละโงกแล้วครับช่วงนี้อดเอาจักหน่อย ใกล้แล้วครับ
ใกล้จะหมดแล้ว
นี่ แม่ค้าก็ใจดีใจดีอันนี้ FC เหนียวแน่น
เหนียวแน่นเบิ่งทุกมือ
ครับ เหมาก็ได้พี่น้อง
ตรงเวลาเลย
มาเหมาเลยก็ได้ครับ
ออกตอนไหนมี15 นาที ได้แล้ว
นี่
ได้แล้ว
มีเจอ
อันนี้ก็กำความมักเบิ่ง เก็บเห็ดปวกค่ะพี่น้องเก็บเห็ดปวก เจ้าใจเฮ็ดใส่ไฟตูไทยไหม
อ๋อครับ
กันอยู่โอ้ ก็สิแซ่บอยู่เนาะ สิเผ็ดไปว่า
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บ
มันแซ่บไปอีกแบบนะครับ
มันหอมมัน
อันนี้แหละครับลูกค้าก็แวะเวียนมาซื้อ เรื่อยๆครับผมบางแง่วก็มีนะครับหน่อไม้ก็มี พี่ อันนี้แดงจึงครึงเลยพี่น้องแผงนี่ อุ้ย ปาดมึงเห็ดไข่จานนี่ไหมเฮ้ย
ฮะ
นี่ไหม เห็ดไข่จานนี่ไหมคืองามแต่ว่าถึงสิบานแต่ก็งามพี่น้อง
นี่แหละแบบนี้ย่างง่ายหอม
แบบนี้ย่างแซ่บครับแซ่บ
หอมเอาบ่นี่เอา80 บาท
หรือสิมักดอกตูมนั่นเห็นบ่พี่น้อง
เอาบ่80 บาท
80 บาทพี่น้องเอา ถ้าซื้ออยู่แถว แม่ค้าที่เพิ่นเอาไปขายในตัวเมืองกับน้ำตลาดนัดนี่บ่ได้ครับ
เป็น 150
แม่นครับบ่150กว่า200นี่พี่น้อง
ไปได้กินแน่ล่ะก่อน
ตุ่มๆงามๆครับ
โอ้หาดงได้ นี่นะเขาไปป้าเฮา
เอามึงกันทุกแผงโลดพี่น้อง
มันก็เลยขาว
นี่อันนี้เห็ดไข่เขียวพี่น้อง เขียวกับขาว งามทุกแผงพี่น้องงามทุกจานบ่ต้องไปเก็บให้มันเมื่อยพี่น้องมาพี่โลด
ต้องไปเก็บให้มันเมื่อย
ครับอันนี้แผงขายอยู่อันบ้านไหนครับนี่
จาน พูนจานโกโก้ 50 บาท ยางสว่างทางโค้ง
ยางสว่าง
ทางโค้ง
ทางโค้ง พวกผมก็เอิ้นว่าบ้านดงดัง
เออบ้านดงดัง
ครับอันเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจตามนั้นครับผมบักแง้วก็ยังมีอยู่พี่น้องพี่บักถั่วดินก็มี
ดัง แม่นโค้งโค้งทางดังบ้านดงดัง
ถั่วลิสง
บักมี่ก็มี
บักมี่ก็มีพะนะ
บักมี่ปลา
ครับนี่แม่ค้าเพิ่นก็โอเคเด้อพี่น้องนั่นครับเจลล้างมือมีครบ
เขียดก็มีด้วยค่ะเขียด
แมสปิดจมูก บ่ต้องห่วงครับความปลอดภัยเป็นเลิศครับผม นี่
ใช่ดอกใหญ่
คนไทย
เขาติดตามแม่อีแม่ดงไหนออกซับใจไปเก็บเห็ดอยู่คนว่า
นี่ นี่
เขาเป็นแฟนคลับ
งามทุกแผงครับ
เขาเป็นแฟนคลับประจำเพี้ยนบ่ได้ดอกเพี้ยน
<laughs> งามทุกแผงพี่น้องงามทุกแผงเลยมาอุดหนุนได้ครับราคาผมรับประกันได้เลยว่าถือก็ น้ำตลาดนัดกับอยู่ตลาดสดแน่นอนครับผม มาได้ครับ เห็ดสดๆจากป่าจากโคกเลยพี่น้อง
เบิ่งนี่เฮ็ดไข่กระดุมแม่ขัวใส่อันนี้แม่ หัวใส่พริกอ่อน
มาเห็นนี่อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้อง รับรองอดใจบ่ได้ครับถ้า FC ท่านใดได้มามึงมาเห็นแล้วนี่อดใจบ่ได้แน่นอนควักกระเป๋าแน่นอนครับ ราคามันถูกจริง
50 บาท
ฮะ
เป็นถ้วยนะ
ฟังเอาพี่น้อง
เออต้นนั้น นี่50 100ได้ถ้วยนี่
50 100ก็สมอยู่ครับมันงาม
นี่ย่าไปขัว
แม่มนี่พี่น้อง
มาหาเห็ดจาน
อันบ่ทันได้กลับอยู่นี่ครับอยู่นี่ประมาณชั่วโมงแล้ว บ่แม่นแต่อยู่ในมือที่พี่น้อง พูนตั้งอยู่บนอีก
กระตา
หนึ่งกระตากับอีกหนึ่งกล่อง
ออเดอร์เฉพาะคนบ้านหัวหน้าได้นี่
ครับ
ยังบ่ทันรับออเดอร์ทางกรุงเทพเด้อค่ะเด้อรับน้อยๆน้อยๆกลัวสิมาฮอดนี่ก็ใกล้เติบ ใกล้เติบเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าพอดีว่ามาหาเห็ดแถวนี้ก็เลยแวะมาเพิ่นสั่งบักย่างมาเบิ่งให้เพิ่นพอดีบ่ได้บักย่างก็เลยได้เห็ดเนาะค่ะเนาะนี่ แต่สำหรับคลิปนี้คลิปหาเห็ดกับขากับพ่อยแต่มาโชคดีเจอขุมทรัพย์อยู่ตรงนี้เองข้างทางเองเดี๋ยวพี่ไปเพียงสำนีเลยเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะอยู่บ้านจ้านค่ะ
แม่นครับ ครับผม
บ้านยางเตี้ย นี่บ้านจ้านก็สิเอิ้นบ้านจ้านมีเฮ็ดจ้าน
อันนี้ อันนี้เป็นเหนียวแน่นแห้ง นี่
บ้านยางเตี้ยดงดังอำเภอรัตนบุรีแม่นบ่แม่น
ครับ มาได้ครับมาแล้วเปิดอย่างเป็นทางการแล้วครับ
อุทุมพร
นี่แหละครับ ราคาถูกแน่นอนครับผมเป็นราคาเป็นกันเองครับ
ขายเบิดไว้ค่ะไปหามาอีก
ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมไม่หนังอีก แม่งเอาบ่ได้กลับง่ายดอกพี่น้องเอาไปเมืองอีกข้าวๆกันนะ ใส่ นี่เราบักเขือเทศมาขายทีนี่
เอาบะเขือเทศเหลืองมาขาย
มีมพี่น้อง
มาทีหลัง
เอาเลยเอาเลย
ฝุ่นๆที่นี่เบิ่งอีกเบิ่งอีกคุณน้ำตา
ปาด
แล้วหอยศอกออกมาวังหนึ่งนี่เอง
แค่ไปเก็บมาแตะดงไหน
ดงนี่แหละค่ะดงยาพอนี่แหละ
ปืดพี่น้องนี่แหละครับสดเห็ดสดสดทุกวันครับผม
ฝนตกคืนเดียวเลยนี่
ไม่ต้องบอกเลยวะ
เห็ดสดสดทุกมือครับเต็มตามีแต่ดอกงามๆแล้วพี่น้องมาเลยครับมาเลยครับ อย่ารีรอ